คาถาบูชาพระศีวลีนโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธะศีวลีจ่ามหาเถโลเทวตานะระปูชิโตโสระโหปจจะยาธิมหิอหังวันธามิตังสธาศีวลีจ่ามหาเถโลยัคขาเทวาภิปูโตโสระโหปัจจะยาทิมิหังวันธามิตังสธา สีวลีเถระคุณนางเอตังโสตถีลาพังพระวันตุเมสีวลีจามหาเถโลเทวตานระปูชิโตโสระโหปัจจาาทิมหิอาหางวันธามิตังสธาสีวลีจามหาเถโลยัคขาเทวาพิปูโตโสระโหปัจจาญาทิมหิอาหางวันธามิตังสธาสีวลีเถระคุณนางเอตังโสตถีลาพังพระวันตุเมสีวลีจามหาเถโลเทวตานระปูชิโตโสระโหปัจจาาทิมหิอาหางวันธามิตังสธา สีวลีจามหาเถโลยะขะเทวาพิปูโตโสระโหปัจจายาธิมิอหังวันทามิตังสธาสีวลีเถระคุณนางเอตังโสธีราพังพระวันตุเมสาธุสาธุสาธุขอให้มีโชคขอให้มีลาบทำการสิ่งใดก็สำเร็จสำเร็จปัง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 สาธุสาธุสาทุ